สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีท่านที่ชื่นชอบสะสมเหรียญนะครับจะว่าจะเป็นเหรียญเก่าเหรียญใหม่นะครับแล้วก็แบ่งเก่าแบ่งใหม่แบ่งที่ระลึกเหรียญที่ระลึกต่างๆ ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมช่องของปูนานนะครับ อยู่กับปูนานเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของปูนานซาวบาทเช่นเคยนะครับ ครับก็ขอบคุณนะครับอันดับแรกก็ขอขอบคุณที่ทุกคอมเมนต์นะครับทุกคอมเมนต์ทุกคำถามนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ส่งรูปภาพของเหรียญโต้ยนะครับเนาะที่เข้ามาทางช่องของปูนานซาวบาทนะครับ ทาง ไอ ดี ไลน์ นี่นะครับช่องทางติดต่อ ไอ ดี ไลน์ นี่เท่านั้นนะครับช่องทางติดต่อ ไอ ดี ไลน์ นี่เท่านั้นนะครับเนาะถ้าส่งมาแล้วนะครับก็ถ้าหากว่าทางช่องปูนานถูกอกถูกใจก็จะติดต่อไปหรือตรงตามที่ประกาศรับซื้อก็จะติดต่อกลับไปทันทีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับปูนานก็จะมาประกาศรับซื้อเช่นเคยนะครับ ประกาศรับซื้อเอ็มแล้วนะครับเนาะถ้าใครมียัง ดังที่ปูนานจะบอกดังต่อไปนี้นะครับนะ ส่งภาพส่งนี่มาเลยนะครับเนาะเพื่อมาประเมินราคานะครับส่งภาพอขอชัดหน่อยนะครับเนาะมาประเมินราคาแล้วก็จะได้ตกลงราคาซื้อขายกันก่อนนะครับเนาะ อ่านะครับเดี๋ยวปูนานจะมาชี้ให้ดูว่า อ่าเป็นแบบไหนนะครับ แต่ก็ มีจริงนะครับมีจริงนะครับถึงได้ประกาศรับซื้อนะครับ ตอนนี้อาจารย์ confirm มาแล้วนะครับเนาะ วันก่อนก็ขอบคุณนะครับ วันก่อนที่ ได้ส่งมาถึงแล้วนะครับเนาะปูนานก็ได้อัดคลิปวิดีโอนะครับส่งไปให้ท่านดูแล้วว่าของมาถึงแล้วนะครับเนาะของมาถึงที่ตรงตามที่ปูนานประกาศรับซื้อก็ได้โอนเงินไปให้เรียบร้อยนะครับ ก็ส่ง มาทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับรูปภาพมาประเมินราคากันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีอีกช่องทางหนึ่งนะครับเนาะที่ปูนานจะตกลงราคานะครับ มีแหมช่องทางหนึ่งนั่นก็คือการติดต่อการซื้อขายแล้วก็การโอนเงินนะครับแล้วก็จะส่งมาตามนะครับตามที่อยู่บัตรประชาชนของปูนานเลยนะครับเนาะจะมี ส่งมาตามที่อยู่ตามบัตรประชาชนเลยนะครับ เอาละครับเนาะก็บ่าเพื่อไปเป็นการเสียเวลานะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ปูนานตัวนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ เอาเอามาดูนะครับเนาะเหรียญแรกนะครับที่ปูนานจะมาประกาศรับซื้อนะครับเป็นแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับเนาะเอามาดูกันเอา ขอเป็นเหรียญนี้ก่อนนะครับเหรียญใหญ่ๆนี้ก่อนนะครับเนาะเหรียญใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เหรียญแบบนี้นะครับเนาะอ่าเดี๋ยวเหรียญนี้เราเอาไว้รอบ อ่าหลังนะครับเอาเหรียญนี้ก่อนนะที่จะมาประกาศรับซื้อนั่นก็คือเหรียญหนึ่งบาทนะครับอ่ารุ่นเก่านะครับเนาะหนึ่งบาทรุ่นเก่าใครมีรุ่นนี้มาดูเลยนะครับเนาะเอารุ่นนี้นะครับเนาะอ่าเมื่อก่อนนะครับ อ่ มีการประกาศรับซื้อกันนะครับตอนนี้ราคาปรับขึ้นแล้วนะครับเนาะประกาศอ่าเปิ่นปรับราคาขึ้นแล้วตอนนี้ปุณานก็จะมาประกาศรับซื้อตามที่เปิ่นปรับราคาขึ้นนะครับเพราะอาจารย์ confirm มาตอนนี้ต้องการนะครับเหรียญแบบนี้เป็นแบบไหนนะครับที่มีราคานะครับก็จะมาบอกให้นะครับเนาะเหรียญนี้เปิ่นบอกว่าเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับเหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่ามีพระบรม มรูปนะครับทั้งสองพระองค์นะครับของรัชกาลที่เก้านะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญวาระที่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกวาระที่สิบสี่นะครับของการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม ครั้งที่แปดนะครับ อ่าครั้งที่แปดดูตรงไหนดูตรงนี้นะครับเนี่ยเลขแปดอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ อ่าเป็นภาษาอังกฤษนี่นะครับเนาะครั้งที่แปดนะครับปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบเอ็ดนะครับอ่าด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับด้านหน้านะครับเนาะด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับอ่าตรงนี้เด่นหนึ่งบาทอยู่ด้านหลังนี่นะครับเนาะนี่คือด้านหลังอ่าตรงนี้เอาพอนะครับจะเหมือนจอฟ้านะครับหรือช่อฟ้าหรือว่าถ้าเหรียญที่เป็นอู้กันตามอ่าซับของอ่านักสะสมเป็นห้องว่าเขาควายนะครับเหรียญเขาควายนะครับเนาะ นะครับตรงนี้ข้างล่างเนี่ยเขียนว่าแบงคอกนะครับแบงคอกหนึ่งเก้า เจ็ดแปดเนี่ยครับ อ่านะครับเนาะเหรียญ นี่นะครับ เหรียญนะครับเนาะที่จะมาประกาศรับซื้อนะครับเป็นแบบไหนนะครับ อ่าเหรียญนี้เรามาทำความรู้จักก่อนนั่นก็คือเหรียญเป็นเหรียญวาระที่สิบสี่นะครับของการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่แปดนะครับเนาะเหรียญนี้ประกาศออกใจเมื่อวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จำนวนการผลิตนะค่อนข้างนักนะครับเนื้ออยู่ที่ห้าล้านเหรียญนะครับมีอยู่ห้าล้านเหรียญนะครับเนาะเหรียญที่ผู้นั้นจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนี้แบบนี้นะครับในราคา หนึ่งพัน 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 ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทตามสภาพนะครับเป็นแบบไหนเดี๋ยวผู้นั้นจะมาชี้ให้ดูว่าเป็นแบบไหนนะครับ อ่าถ้าเราจับเหรียญแล้วนะครับถ้าขึ้นนะครับ อ่า เหรียญ นะครับ เป็นแบบไหนนะครับถ้าเราจับแบบนี้แล้วนะครับหมุนเหรียญนะครับการหมุนเหรียญหมุนปุ๊บนะครับ แบบนี้นะครับคือเหรียญแบบปกตินะครับเหรียญวาระหรือที่ระลึกเนี่ยบนห้องว่าเหรียญปกตินะครับเหรียญแบบนี้นะครับเหรียญปกตินะครับนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญบนห้องว่าเหรียญปกตินะครับ อ่าถ้าเอาหมุนแล้วนะครับเหลือไปสองกระจกมันเอียงนะครับ อ่าด้านหัวขึ้นแบบนี้ด้านหลังเอียงแบบนี้หรือกลับแบบนี้นะครับที่ปุนานมาประกาศรับซื้อนั่นก็คือเหรียญแบบพระเศียรกลับนะครับหรือพระเศียรเอียง นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทด้วยกันนะครับไข่มีนะครับพอเลยนะครับเหรียญ การแข่งกีฬาหรือว่าเหรียญเอเชียนเกมนะครับด้านหลังบนห้องว่าเหรียญเขาควายหรือเขาพอยังจอฟ้าสองอันเนี่ยครับเนาะ ตรงกลางจะมีรูปพระอาทิตย์นะครับเป็นแสงนี่ครับพระอาทิตย์นะครับ ด้านหลังแบบนี้นะครับด้านหน้าเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเป็นแบบพระเศียรตรงแบบนี้ยังบ่ฮับซื้อนะครับแบบพระเศียรตรงยังบ่ฮับซื้อนะครับขอเป็นพระเศียรเอียงพระเศียรกลับนะครับ อ่าฮื้อเลยนะครับราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับเหรียญที่ผ่านการใจปนห้องว่าเหรียญอ่าบล็อกเคลื่อนนะครับบล็อกเคลื่อนอ่าเหรียญผลิตผิดพลาดเหรียญเออหรือค่อยนะครับผลิตผิดพลาดถ้ายังเอี้ยบ่ฮับซื้อแต่ถ้าพลิกแล้วมันเอียงเนี่ยครับเนาะก็ยังว่าเฮามาประกบกันก็ได้นะครับเอามาประกบกันแบบเนี้ย นี่นะเดี๋ยวปูนานนี้คือพอนะครับสมมติว่าเฮาหมุนเหรียญไปแล้วนะครับหมุนเหรียญปุ๊บนะครับลงแบบเนี้ยครับ อ่ารับซื้อทันทีนะครับเนาะ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้ อ่าหรือว่ามันเฉียงนะครับถ้าเฮาหมุนแล้วมันเฉีมันมันเฉียงหรือมันเอียงอย่างใดก็ดีนะครับถ้าหมุนแล้วครับ อ่าฮับซื้อทันทีนะครับทางเอียก็ฮับซื้อนะครับแต่ถ้าว่าหมุนแล้วมันขึ้นกันถึงสองด้านนี้ยังบ่ฮับซื้อนะครับยังบ่ฮับซื้อนะครับแต่ถ้ามันเอียงหรือมันกลับนะครับสำหรับเหรียญเอเชียนเกมนี่นะครับครั้งที่แปดนะครับเพราะว่ามีอยู่สองบล็อกนะครับเนาะมีสองบล็อกเพราะว่ามีบล็อกเคลื่อนนะครับที่หลุดรอดออกมาในสมัยนั้นนะครับเนาะที่ว่าเอาออกมาใช้จ่ายหมุนเวียนนะครับเนาะเหรียญบาทแบบนี้นะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับเนาะ อ่าเพราะว่าจำนวนการผลิตค่อนข้างเยอะนะครับถ้าว่าเป็นเหรียญแบบธรรมดานะครับแบบนี้ยังบ่มีราคานะครับแบบพระเศียรตรงแบบนี้ยังมีราคาก็ ก็จะมีราคาก็อาจจะบ่นักนะครับตามที่เปิ้น ตามที่ความพึงพอใจทั้งสองฝ่ายที่จะตกลงจะซื้อกันนะครับถ้าเป็นเหรียญแบบปกติ อ่านะครับเนาะอ่าใครมีนะครับแบบพระเศียรเอียงพระเศียรกลับนะครับราคา อ่าอยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทใครมีส่งภาพมาเลยนะครับเนาะส่งภาพมาตั้ง ไอ ดี ไลน์ของปูนานได้เลยนะครับเนาะเพื่อมาประเมินราคาตกลงราคาซื้อขายกันตามสภาพเหรียญนะครับ ไอ ดี ไลน์นี่นะครับเข้าไลน์ ไอ ดี ไลน์ปูนานมาได้นะครับถ้าคลิปมีลิงก์นะครับเนาะมีลิงก์อยู่นะครับ อ่ากดเข้าไปในลิงก์ถ่ายคลิปได้นะครับคลิปวิดีโอนะครับเนาะ เอาละครับสำหรับเหรียญ อ่าหนึ่งบาทนี่นะครับเนาะอ่าขอเป็นพระเศียรกราฟแบบเนี้ยครับเนาะอ่าหรือเอียงนะครับอาจะไปลืมนะครับและเรามาดูเหรียญสองบาทนะครับที่ปูนานจะมาอู้ถึงนะครับใครมีเหรียญสองบาทสีทองนะครับ เหรียญสองบาทสีทองเป็นพระเศียรใหญ่แบบเนี้ยครับพระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับ อ่าที่อ่าเปลี่ยนมาจาก สีเงินแบบนี้นะครับแบบพระเศียรเล็กเนี่ยนะครับเนาะถ้าใครมีนะครับสีทองแบบนี้นะครับพลิกไปดูเลยว่าปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเนี่ยนะครับ ถ้าใครมีนะครับเมื่อสังเกตดูนะครับเป็นห้องว่าเหรียญทดลองบล็อกนะครับคือหลุดหลอดออกมานะครับ จากสีทองนะครับเนาะอ่าเลขห้านะครับจะ เลขห้านะครับสังเกตเลขห้านะครับห้าแปดนะครับสองห้าห้าแปดนะครับเลขห้าตัวที่สามนี่ครับเนาะ อ่าตรงเนี้ยจะเป็นเลขสี่นะครับจะเป็นพศสองพันห้าร้อย สี่สิบแปดนะครับที่เป็นปีแรกผลิตเหรียญสองบาทนะครับเนาะแบบนี้นะครับที่ว่าผลิตออกมาอยู่สามพศแล้วก็เลิกใจนะครับ ต้องเป็นสีทองแบบนี้นะครับแต่เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ อ่าไม่ใช่ห้าแปดนะขอเป็นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับแต่นะครับเมื่อระวังนะครับใครเจอหรือว่าเนี่ยครับเมื่อสังเกตอ่ะมีการอาจจะมีการลบนะครับ ลบเลขห้าเนี่ยหัวเลขห้านี่ออกนะให้เป็นเลขสี่นะครับ อ่าแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ อ่านะครับเนาะสังเกตดูนะครับอาจจะมีการลบแต่ว่าถ้าใครมีก็ส่งภาพมาได้นะครับขอเป็นเหรียญแบบนี้นะครับแต่เป็นสีทองนะครับ อ่ามีนะครับเนาะเป็นเหรียญทดลองแบบนะครับเนาะทดลองแบบนะครับพระเศียรเอียงพระเศียรตรงพระเศียรอย่างบะเกียวขอให้เป็นปีสี่แปดสีทองนะครับ นะครับเนาะปีสี่แปดสีทองเป็นเหรียญทดลองแบบนะครับ อ่าคือใจบล็อกตัวนี้นะครับใจบล็อกตัวนี้เนื้อนี่นะครับเนาะ แต่เป็นสีทองนะครับใจบล็อกของสี่แปดเป็นสีทองออกมานะครับทดลองนะครับปีบนทดลองครั้งแรกนะครับ อ่า นะครับเนาะก็ถ้าใครมีส่งภาพมานะครับส่งรูปภาพหรือคลิปวิดีโอสั้นๆมาทาง ไอ ดี ไลน์ ของปูนานนะครับอย่างตะกี้นะครับเนาะ ไอ ดี ไลน์ เนี่ยนะครับอ่าช่องทางเดียวที่ติดต่อซื้อขายนะครับเนาะช่องทางนี้ช่องทางเดียวนะครับถ้าหากสนใจอย่างแล้วจะมีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับในการ อ่าติดต่อโอนเงินอย่างกันนะครับตกลงกันนะครับเนาะแต่เอาส่งรูปภาพหรือคลิปวิดีโอมาทาง ไอ ดี ไลน์ นี่ต่ออันนะครับช่องทางเดียวนะครับเนาะ อ่า ราคานะครับส่งมาเลยนะครับราคาเริ่มต้นที่ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น นะครับเนาะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่น ถ้าใครมีสี่แปดสีทองแบบนี้นะครับสีทองนะครับแต่เป็นพระเศียรแบบเนี้ยครับพระเศียรเล็กเนี่ยแต่เป็นปี อ่าสี่แปดนะครับสี่แปดพระเศียรเล็กแบบเนี้ยแต่เป็นเนื้อสีทองเหลืองแบบนี้นะครับเนื้อมันเป็นสีทองเหลืองแต่เป็นปีสี่แปดนะครับพระเศียรเล็กไม่ใช่พระเศียรใหญ่นะ <laughs> นะครับเนาะบางคนก็มันมีล็อกปูนาเนี่ยนะมีครับมีจริงนะครับถ้าบ่มีเพิ่นก็บ่ประกาศนะครับอันนี้อาจารย์คอนเฟิร์มว่ามีนะครับเนาะ อ่ามีนะครับ อ่ามีนะครับเนาะอ่า มันก็บ่แน่นะครับถามว่ามันมันจะหาง่ายก็มันก็คงหาบ่ง่ายนะครับแต่มันก็บ่แน่อาจจะอยู่ในกระเป๋าเฮาหรือว่าคนที่อ่าเพิ่นชอบเก็บสะสมเหรียญสองสองบาทแล้วออกมาดูได้นะครับที่อ่าชอบเก็บนะครับมีราคานะครับอ่าผู้นานฮื้อราคาเลยนะครับ อ่าตามสภาพ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทนะครับสำหรับเหรียญปีสี่แปด แบบเสียนเล็กนี่เนื้อทองเหลืองตัวอันนะครับสีเหลืองนะครับ อ่า สีเหลืองนะครับถ้าว่าลบอันนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยก็ยังเป็นพระเศียรใหญ่อยู่นะครับยังเป็นพระเศียรใหญ่นะครับถือว่ามันเป็นพระเศียรใหญ่นะครับถ้าหากว่าเป็นพระเศียรใหญ่ก็ต้องมาดูว่าเลขห้าถูกลบหัวออกไปก่อนนะครับหัวบนนี่นะครับอ่าถูกลบไปก่อนเราต้องมาดูกันว่าแต่ขอเป็นเหรียญแต้นะครับขอเป็นเหรียญแต้นะครับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันทันสมัยนะครับทันสมัยใครมีส่งภาพมานะครับ ไอ ดี ไลน์ มานะครับเนาะกับเหรียญนี้นะครับแบบ เอียงแบบนี้นะครับเอียงแบบเนี้ยนะครับทั้งหลังเอียงลงอย่างนี้นะครับด้านหัวขึ้นแบบนี้นะครับ อ่าด้านหน้าด้านหัวขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหลัง อ่าเอียงหรือว่าเฉียงลงอ่านะครับถ้ากลับแบบนี้นะครับอ่า ถ้าว่าเสียนตรงยังมาซื้อถ้าเป็นแบบนี้นะครับเอา อ่ารับซื้อนะครับอันนี้รับซื้อ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแต่อันนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น นะครับสำหรับเหรียญสองบาทสีทองสี่แปดนะครับ ปีพศสองพันสี่สิบแปดต้องเป็นสีทองเหลืองเต่าอันนะครับถึงจะรับซื้อนะครับเนาะ นะครับ อ่าถ้าใครมีนะครับส่งมาได้เลยนะครับเนาะถ้าหากเป็น เหรียญอย่างอื่นนะครับเหรียญแปลกเหรียญเออเรือค่อยหรือพิมพ์ซ่อนอะไรอย่างก็ได้นะครับหรือจะส่งมาก็ได้นะก็อยู่ที่เราตกลงราคานะครับก็จะมีราคาอยู่นะครับนะที่เป็นเล่นสะสมก็จะมีราคาอยู่ นะครับใครมีเหรียญแปลกๆก็จะส่งมาก็เลยก็ได้หรือว่าเป็นเหรียญเก่าเหรียญอย่างเงี้ยครับเนาะแต่บางครั้งนะครับอย่างลุงผู้นานเคยบอกไว้ว่าเหรียญเก่าๆนะครับอ่า บางคนก็ว่าเก่าขนาดนะครับผ่านมาอ่าเป็น ร้อยปีนะครับบางคนก็ว่านะเป็นร้อยปีแล้วโอ้ผู้นานนะครับผลิต เป็นเจ็ดแปดสิบปีนะครับถามว่าบางเหรียญบ่มีราคานะครับบางเหรียญบ่มีราคานะครับราคาก็เล่นกันบ่แพงนะครับบางคนก็ว่าเก่าขนาดมันบ่แพงนะครับเนาะบ่แพง นะครับ อันนี้ผู้นานยืนยันได้เลยว่าแต่ อ่าจับขึ้นจับแปลงดักเลือดดักก้อนนะครับจะมีเหรียญที่ว่าแปลงๆนะครับเนาะก็ตอนนี้ราคาก็ลงหวบก็มีนะครับเหรียญที่ว่าบอกห้องว่าเหรียญดังในอดีตนะครับเนาะเป็นเหรียญดังในอดีตนะครับจะไม่ลืมนะครับนะเหรียญสองบาทนะครับเหรียญสองบาทนะครับเหรียญสองบาทสี่แปดสี ทองเหลืองนะครับสี่แปดทองเหลืองนะครับเนาะ นะครับมีอยู่นะครับแต่หากว่ามันหาง่ายนะครับถ้ามันหาง่ายมาปุ๊บเนี่ยครับเนาะมันก็คงบ่มีราคาสูงขนาดนั้นนะครับเนาะสูงถึง หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ตอนนี้เปิดประกาศรับซื้อกันนะนะครับกับเหรียญนี้นะครับ อ่าเหรียญนี้นะครับก็เหรียญหนึ่งบาทนี่นะครับ อ่าถ้าว่ามันหาง่ายเนี่ยคงจะมีราคาสูงนะครับบางคนก็ว่าอันนั้นก็เอาอันนี้ก็เอาเพราะว่าอย่างที่บ่เอานะครับเพราะว่าจำนวนการผลิตมันค่อนข้างนักนะครับเนาะเหรียญที่เอาก็มันอาจจะบ่แพงถ้าไปเหรียญแบบปกตินะครับมันจะบ่แพงนะครับเนาะแต่ว่า อ่าบางช่องบางที่นะครับบางเว็บไซต์อย่างเปิงก็ยังอ่าต้องการยังซื้อหาเล่นกันอยู่มันก็บ่แพงนะครับเหรียญหนึ่งก็ตกอยู่สาวพ่องสิบกว่าบาทพ่องอย่าครับเนาะสิบห้าบาทยี่สิบบาทพ่องนะครับอยู่ที่ความพึงพอใจถึงสองฝ่ายจะตกลงซื้อกันนะครับแต่ถ้าว่ามันเป็นแบบเนี้ย อ่าแบบเอียงแบบอย่างเงี้ยนะครับเนาะ เหรียญบาทเนี่ยสมมติว่ามันเอียงมันอย่างเงี้ยจะมีราคาพันกว่าบาทขึ้นไปนะครับพันถึงพันห้านะครับผู้นั้นรับซื้อนะครับใครมีก็ส่งภาพมาตาม ไอ ดี ไลน์ของผู้นั้นได้นะครับ อ่า ครับเหรียญสองบาทตัวนะครับเนาะเหรียญสองบาทตัวนะนะครับเนาะอันนี้ก็มาประกาศรับซื้อทุกท่านทุกคนถ้าใครมีนะครับถ้าใครมีส่งมาเลยนะครับเนาะหรือใครอยากจะสอบถามหรืออะไรอย่างนะครับคอมเมนต์เข้ามาหรือมาแอดมาตั้ง ไอ ดี ไลน์ผู้นั้นได้นะครับเนาะอ่าส่งภาพเหรียญเก่าๆมาก็ได้นะครับอ่าแล้วก็ถ้าหากว่าทางช่องผู้นั้นนั่นนะครับสนใจก็จะติดต่อกลับนะสำหรับเหรียญแบบปกตินะครับแต่ถ้าหากว่าเหรียญที่มันแบบปกติเนี่ยผู้นานจะเข้าไปพอแล้วผู้นานจะตอบรับทันทีนะครับเนาะอ่าตอบรับเพื่อตกลงราคาเลยนะครับเนาะจะตกลงเข้าไป อ่า หานะครับเข้าไปหาเพื่อตกลงราคาซื้อขายกันนะครับเนาะแล้วก็ส่งเหรียญให้กันแบบใดอย่างไหนนะครับหรือจะเดินทางมาอย่างใดอยู่ใกล้ๆนะครับเนาะแต่ก็ อ่าส่งตามที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับจะมีช่องทางให้อีกช่องทางหนึ่งที่ในการซื้อขายกันบอกต้องกลัวว่ามันจะหายนะครับสูญหายเขาส่งแบบทางอ่าไปรษณีย์ทางอย่างนะครับเนาะสามารถติดตามได้ว่าตอนนี้นะครับสินค้าเขาอยู่ไหนอยู่ไหนนะครับจะส่งตาม จี พี เอส นะครับเขาอยู่ไหนเขาส่งได้มันจะถึงแล้วก็จะถึงปูนานปูนานเปิดพอเลยว่า ตอนนี้อ่ามันจะมีข้อความขึ้นตลอดนะครับข้อความขึ้นตลอดว่าตอนนี้อยู่ไหนเขาสามารถเข้าไปดูใน จี พี เอส ได้นะครับนะบ่ต้องห่วงนะครับเนาะเอาละครับเนาะสองเหรียญนี่นะครับใครมีส่งภาพมาให้ปูนานเนอร์อย่าลืมนะครับเนาะสำหรับท้ายนี้นะครับเนาะท้ายนี้ปูนานก็ต้องขอขอบคุณจะนักขอบคุณจะหลายขอบคุณบ่ได้บ่มีหยังเฮือนะครับมีแต่ความปรารถนาดีและข้อมูลมาก็อัปเดตให้ซึ่งกันและกันนะให้เข้าใจนะครับเนาะว่า เป็นแบบไหนนะครับร้านดังๆใหญ่ๆเปิ่นประกาศแล้วปูนานปูนานประกาศประกาศทำไมบ่เอาบ่เอานะครับก็ถ้ามันตรงตามที่ปูนานประกาศเอาหมดนะครับเอาหมดนะครับเนาะอ่าบ่ต้องห่วงนะครับเนาะอ่า สำหรับคลิปนี้นะครับปูนานก็ต้องขอตัวนะครับขออำลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับเหรียญบาทนี่นะครับเอเชียนเกมกับเหรียญสองบาทนะครับเนาะจะไปลืมสีทองปีสี่แปดนะครับบ่ใช่สีเงินนะเอาสีทองเหลืองนะครับเอาสีทองเหลืองแบบนี้นะครับแต่เป็นปีสี่แปดนะครับ อ่าปุณานทับซื้อแล้วก็เหรียญบาทนี่ตัวแบบเอียงแบบ อ่าเฉียงนะครับเนาะอ่าพระเศียรกลับนะครับอ่าพระเศียรตรงยังบ่ซื้อเนอะเหรียญบาทนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ปุณานต้องขอตัวไปก่อนนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ